กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปบ้างด้วยนะคะ มาเป็นเซอร์คาราด้วย
อ้าวนี่หายไปไหนป๊าเข้ามาแล้วเขาให้ทำอะไรเนี่ยทำไมหน้าตาทุกคนเป็นอย่างนี้คะ ทำไมหน้าตาทุกคนเป็นแบบนี้ หน้าตาหิวเครื่องดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง
เลยตัวสีขาว
บล็อกลี เครื่องดื่มอินเนจีเหรอคะเนี่ย
บ๊าบ้าเร็วๆ
ทำไมหน้าตา
go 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 ตามนี่มารีตัวสีขาว
เดินที่ขาไปตาม
นี่ชูมือดอยๆดูนะโอเค
ทำไมหน้าตาลี่เป็นแบบนี้
ตามนี่มาตามนี่มา
นี่ทุกคนต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังด้วย
เอา หนึ่งคนไม่เอาดีกว่า เอานี้ป้าป้าเอานี้เลยแค่สองคนก็พออันนี้ เออมีเพื่อนเข้าไปเลยด้วย
มีเพื่อนเข้ามาด้วย นี่จะเดินผลักป้าทำไมเนี่ยป้าจะเดิน
มันไม่เหลือสายยองนั่งกินโคกแป๊บ
กินโค้กเครื่องดื่มชูกำลัง energy drink ดูหน้าตา
ครินโคร
<laughs> ดูหน้าตาหลังจากดื่มเครื่องดื่มชูกำลังบล็อกลี่ไปแล้วหน้าตาหน้าตาเป็นไงกินเสร็จแล้วหน้าตา <laughs> ดูหน้าตาเอ้ย
กระทืบ
หน้าตาพร้อมที่จะเล่นมากเอ้ยดื่มชูกำลังเวลามาแล้วเกมอะไรเนี่ย
เริ่มเกมได้
มันคือเกมอะไร สี่พี
มัม
เอ็ม สี่โมง
โอเคป๊าป๊าเซ่ นี่บ้าเหรอ
ให้ทำอะไรอ่ะ
อีพ่ออีแม่
อันนี้โอ้โหเป็น first person ด้วย
ต้องเก็บขยะก่อนอันดับแรกตอนที่มาบ้านบอบันเม
ภา ภารกิจให้ทำอะไรคะ
เก็บขยะ
เก็บขยะนี่แหละครับไปเก็บขยะ
เก็บขยะที่ขวางหน้า
ไปเก็บขยะมาแล้วทำไง
เก็บขยะที่ขวางหน้าขวางตาพวกเรา กรี๊ดป๊าป๊าได้ออกจากรูปภาพนี้ไม่ได้โอ้
ไปเก็บขยะหมดแล้วทำไง
เปิดไม่ได้
ป้าปิดไฟทำไม
โซนิกสายฟ้าเฮดช็อต
เขาบอกไปเคลียร์เคลียร์ถังขยะ
มีเสียงด้วยเหรอป๊าป๊าจอกจอกจอกขึ้นมาชั้นสอง
ชั้นสอง
ป๊าป๊าอยู่ไหนอะ
ป้าอยู่ชั้นสอง
ป๊าป๊าอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ป้าเดินเข้าไปมืดมาก
เห็นชื่อลี่ไหม
ป้าเดินเข้าไปมืดมาก
ป๊าป๊าอยู่ชั้น
อันนี้ใช่ลี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ป๊าป๊าอยู่ชั้นล่างใช่ไหม
ป้าอยู่ชั้นสอง
ป๊าป๊าที่ป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่หรือไม่
ตัวสีป๊าป๊าตัวสีอะไร
โดยสีธรรมดา
เห็นลี่ไหม
อ๋อเราเราจะมองไม่เห็นชื่อกัน
เห็นลี่ไหมลี่ก็โดดดอยๆอยู่เนี่ย
อ่าใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นตรงนี้เลยลี่
ไหนอะ
เนี่ยป๊าอยู่ข้างหลังเนี่ยป๊ากระโดดดอย
อ๋อป๊าป๊าตามพวกเราตามนี่มา
ๆเขาบอกให้ทำความสะอาด
ตามนี่มาห้องใต้ดินเฮ้ยปิดไฟ
ใครปิดไฟปะโทเปิดไฟสิคะ
อีเพื่อนบ้าด่าเต็มเต็มคาราเบล
เอาเปิดเปิดไม่ได้เอาเปิดได้แล้ว
ใครปิดไฟ ไอ้โดนตีเปี้ย
สามสิบทับยี่สิบนี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ที่มองไม่เห็นไฟเลยอ่ะ
เติมแล้ว
แป๊บแม่ห้องกินข้าวด้วยเฮ้ยคุณแม่กะเพราแยกล่างคุณแม่
คืออะไร
ป๊าป๊าทำกับข้าว
ใครพอปิดไฟอ่ะ
ป๊าป๊ามาที่ครุกมาที่ครุก
ให้ปิดไฟไปเปิดไฟก่อน
โอ้โหแล้วหยิบเส้นก๋วยเตี๋ยวมากินนะ
นี่ไงป๊าเดินมาเปิดไฟแล้วเนี่ย ปิดไฟทำไม
ใครทำเล่นนักหนา
อ้าวคุณป้าหายไปไหนแล้ว
อ๋ออยู่ที่ห้องครัวใครเป็นไฟ
ไก่ปิดไฟ
เล่นป้าป้า
ไม่ใช่ป๋า
เพื่อนบ้านพ่อป้าเล่นอยู่นี่
ล็อก
มากินข้าวไปกินข้าว ตามนี่มา
เมื่อกี้ข้าวอยู่ตรงไหน
ใครเป็นไฟ
ป๋าไม่ได้ปิดไฟใครปิดไฟเนี่ย
อีแม่
แล้วป๋าจะหาทางออกได้ไงป๋าอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้
ป้าป้าอยู่ไหนใครเป็นไฟ
เราจะสว่างได้ไงคะ
อีเพื่อนบ้านป้าดิ
ดูเดินดูเดินต้องเอา
ป้าป้าอีเพื่อน
ป๊าเปิดไม่ได้
โอ๊ย พี่บอกทุกคนในแบบนะ
ป๊าป๊าเปิดไม่ได้ค่ะหนึ่งทุ่ม
หยุดเล่นไฟได้ไหม
หยุดเล่นไฟ
หยุดเล่นไฟ
หยุดเล่นไฟ หรือว่าไฟมันดับเองลิลลี่มันเป็นเกมหรือเปล่า
ไม่เพื่อนนั่นแหละหยุดเล่นไฟบุญปวดหัว
อ่าลิลลี่ถอยออกมาก่อนนะถอยออกมาก่อน แล้วป๊าป๊าจะไปต่อได้ไงคะเนี่ย ห้องล็อกลิลลี่
อย่ามาเล่นไฟ ควรจะกินข้าวรู้เรื่อง
สองทุ่มแล้วค่ะ ไม่ได้ป๊าป๊าเดินต่อไปไม่ได้ป๊าป๊ามืดมากเลยลิลลี่มันมืดมากเลย
เฮ้
ลิลลี่มาเจอป๊าไหมเนี่ย
ป๊าป๊านี่ทะเลาะกับเพื่อนอยู่
เดี๋ยวว่า energy ป๊าหมด
หยุดเล่นไฟตัวเองนั่นแหละหยุดเล่นไฟ
ป๊าออก ป๊าป๊าว่าไม่ใช่เพื่อนทำแล้วล่ะดูดิ เนี่ยเนี่ยมันหมุนได้อะลี่ดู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 โต๊ะดิมันหมุนได้โต๊ะอะ เออเนี่ย ไม่ใช่แล้วลิลลี่ไม่ใช่เพื่อนทำ
เพื่อนทำ อิโมจิชูนิ้วอยู่ไหน
ลิลลี่ไม่ใช่เพื่อนทำป๊าป๊าว่า
เพื่อนทำ
นี่ไงป๊าป๊าป๊ายังหลุด
ไฟเพื่อนทำ
ป๊าป๊าหลุดออกมาได้แล้วเนี่ย ทำไมป๊าป๊าเข้ามาอยู่ในห้องนี้ได้เนี่ย แล้วป๊าป๊าจะออกจากห้องนี้ไปยังไง
กูไม่กล้าเลย แบบนี้นะอิโมจิโกรธ อิโมจิโกรธอิโมจิโกรธ
เฮ้ยเปิดไฟได้นี่เราเราสามารถเปิดไฟได้ด้วยนี่ดูนี่ ตัวอะไร
ก็อีพ่ออีเพี้ยน ป๊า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 เข้าไปที่อันนี้ดิ
นี่ไก่
เข้าไปดิเข้าไปดิ
เข้าไปไหน
บอกเลลี่เจอเจอลี่ดนี่ป๊าป๊าเข้าไปตรงนี้เข้าไปเร็วๆ
ไหนอยู่ไหน เดี๋ยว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 มาดูนะป๊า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 จะหาทางออกลิลลี่ป๊าป๊าจะหาทางออกจะคนป๊า ป๊าเจอแล้วเนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี้ย ไอ้คนนี้จับทุ่มออกไปข้างนอกได้ไงอ่ะ
อย่าเล่นไฟได้ไหม
เขาไม่ได้เล่นไฟ
อย่าเล่นไฟ
ดีนี่เขาไม่ได้เล่นไฟ
ไม่ในห้องครัว
นี่ไง
ในห้องครัว
Nothing outside เนี่ยเขาบอกว่ามีคน มีแม่เขาบอกว่ามีมีแม่อยู่ข้างนอก
แต่ก่อนจริงๆขอเปรียบ ผมจะนำตูดไป
เอาออกมาแล้วออกมาแล้วลิลี่ออกมาแล้ว ป้าป้าเจอแล้ว ลี่นี่ใช่ลี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เขาบอก
ใครปิดไฟ
เขาบอกว่าแม่หายไป
ไม่หายไปแม่โดนจับตัวไป
ใช่ลี่หรือเปล่าเนี่ยที่วิ่งไปวิ่งมา
อะไรอะไรแล้วก็หนูขอเปิดไฟแป๊บ
แม่หิว เขาบอกว่าแม่หิวมาก
หนูเห็นแม่เข้าไปในห้อง
ป๊าป๊าออกมาจากนอกบ้านแล้ว
ห้องล็อก ขอถามใครปิดไฟก่อน
อ๋อ turn off light in house มันเป็น quest ค่ะ
รีบรีบ รีบเปิดไฟใครปิดไฟเนี่ย ไอ้บ้ากูจะปิดไฟมึง
อ๋อรีพูดไม่พอนี่นี่ลี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ป๊าป๊าปิดไฟทำไม
มัน object ให้ให้ turn off all light in house
แปลว่า
มันมันให้ปิดไฟทั้งบ้านค่ะ
ไม่ได้ต้องเปิดไฟพูดไม่นะพูดเอาปิดไฟก็ปิดโอ้
มันมันเป็น quest ค่ะ
ปิดไฟก็ปิดไฟ
รีบเปิดไฟฉายสิ
ไม่มีไฟฉาย
เปิดได้
ไม่มีไฟฉาย ทำไมรีบเดินช้า
นั่นไง กด F
ไม่ ไม่ไม่ใช่
ไอ้ปะปะปะป้าส่องไปหาลี่ลี่อยู่ตรงนี้ไหม
ปิดไฟ ไหน อะ
ลี่อยู่แถวนี้ไหม
เขาบอกว่าเปิดทีวีทีวีอ๋อจะไปเปิดทีวี
ป้าเจอทีวีละ
ทีวี
ป้าเจอลี่หรือเปล่าเนี่ยที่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 เดินมาหาทีวีเนี่ย
รีโมทพังอะไรอ่ะ
นั่นไง เขาบอกว่ามี message จาก เอฟ บี ไอ มานะ เพื่อนพิมพ์อะไรเนี่ย
ป๊าเข้าไปในคอมเมนต์ดินี่นี่เองนี่เอง
รีบพิมพ์เหรอคะ
นี่บอกว่าห้ามปิดไฟ
<laughs>
บอกเลยกูได้ปวดหัว
เอฟ บี ไอ yesterday มาแล้ว เอฟ บี ไอ มาแล้ว
ใครเปิดเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน หลอดไฟหลอดไฟ
เขาบอกให้ฟังข่าว
เปิดไฟได้เร็ว
Check door living room
ก็คือป๊าป๊าเปิดไฟด้วย
ได้ป๊าป๊าเปิดไฟให้เปิดไฟละ
เปิดเร็วถ้าใครไม่เปิดนะเดี๋ยวโดนทุบเตะเลย
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดอีกอันหนึ่งให้ป๊าป๊ามีไฟฉาย
ห้องสีแดง
เปิดแล้ว
ลองเดาไว้ป๊าป๊าเดี๋ยวก่อนนะ
ห้องนี้หรือเปล่า
ป๊ามีเตียงนอนด้วย ข้างบนอ่ะอุ๊ยมีแอร์มีคำเขียน ซี สามมองอะไร เปิดประตูอุ้ย เปิดไฟได้ไหม เออ พิมพ์พี่
ป้ามาเจอเครื่องป้าป้ามาเจอเครื่องปั่นไฟ
ป๊าป๊าพิมพ์พิมพ์ ป๊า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 เขาบอกว่าอะไร
บอกว่ายับยูยับยูคุณน่ารัก ย้ำย้ำมี่ย้ำมี่ ลิลลี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
โอเครอดไป โอเครอดไป
ลิลลี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ป๊าป๊าไปนอน
ทำไมต้องไปนอนโอ้ go to sleep ออกไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไป
ห้องไหนข้างบนเหรอคะ ห้อง
โอเคดูนอนแล้ว
ห้องห้องนอนตรงไหน ป๊าป๊าป๊าเดินเข้ามาแบบงงๆทำไมป๊าป๊าต้องเดินเข้ามาแบบ slow motion ด้วยเฮ้ยป๊าป๊าป๊าเห็นทุกคนเข้าไปนอน ป๊าป๊าเปิดไฟไปเลย
นี่ก็นอนแล้วนะ
ไอ้ป๊าป๊าเห็นตัวแยกมีคนตัวแยกอยู่บนเตียง
โอ้ป๊าป๊า
sleep เลยป๊าป๊า sleep เลย
มีสลิปด้วย
ไอ้
อีเม่
ใคร
เห็นอีเม่ ป๊าป๊านี่กูหิวน้ำตายมากเลย
อันนี้ใครนี่ลิลลี่หรือเปล่า
ลี่ลี่อยู่นี่
ป๊าป๊าเจอเตียงว่างแล้วป๊าป๊านอนได้เตียงนอนแล้ว ใครเดินไปเดินมาไม่รู้ เนี่ยมีคนเดินไปเดินมาเนี่ย ลี่เห็นป่ะว่ามีใครส่งไฟอยู่
ป๊าป๊า อีแม่เดินผ่านไป
เนี่ยป๊า
อยู่น้ำมากเลยป๊าป๊าต้องการพลังงานอ่ะ
เนี่ยป๊าป๊าป๊าส่งไฟเป็นสัญญาณเห็นไหม
เอาไปแล้ว
เห็นไฟเปิด
รีบไม่เห็น ข้างหลังหรือข้างหน้า
ลี่นั่งนั่งอยู่ตรงไหน
นี่นั่งอยู่ตรงนี้ นี่นั่งอยู่ ป๊าป๊าเห็นตัวลี่ไหมเนี่ยเห็นตัวลี่ไหมป๊าป๊าจังหวะนอนนอนนอน
นอนไปแล้วนอน
นอนด้วยกันเนี่ยแหละ
นอนด้วยกันเลยค่ะป๊าป๊าส่องไฟฟิบฟิบ
ป๊าป๊า
checking checking มีคน checking อยู่
เช็คกิ้งคือแปลว่า
ตรวจสอบนี่ไงมีคนเดินมาตรวจสอบแล้ว เปิดไฟ
ป๊าป๊าลี่หิวข้าวแล้ว ป๊าป๊าลี่หิวข้าว
hungry hungry เหรอหิวข้าว
หิวข้าว
เฮ้ยมีมีคนโดนจับตัว มีคนโดนจับตัว มีคนโดนจับตัว อ้าวเขามาล้มตรงนี้แล้วค่ะ
สวยแล้วสวยแล้ว
มีคนมายืนอยู่บนป่า เขา
ไปหิวข้าวโว้ย
เขาออกไปแล้ว
เปิดประตูประตูประตูบ้า
อะไร
นี่มันจะอยู่
อยู่นอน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 
มันยิงอยู่
อยู่นอนนอน
ดูที่หน้าประตูเลยรู้สึกโยกเด้
นี่ออกไปทำอะไร
นี่หิวข้าวนี่คือว่าจะออกไปกินข้าว
นี่เหรอฮังกี้นี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน
ไอ้มันเดิน
ป๊ารีบแบบนี้เฮ้ยป๊าป๊ารีบแบบดิจิตอล
มันเดิน มันเดินกลับมาตรวจอีกแล้วป๊าป๊าปิดไฟ
ป๊าป๊ารีบบอกเลยให้รีบโปรป๊าป๊าตอนนี้รีบโปร
ป๊าเห็นมันไล่ลี่แล้วน่ะ
อะไร
ลี่ลงเตียงแล้วมันไล่ลี่มาแล้วเนี่ย
อะไรรีบอยู่ในห้องครัว
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่รู้แต่รีบหิวข้าวนี่เลย
ใครเนี่ยดูนี่ดิดูนี่ดิน่ากลัวมากดูนี่
อิมี่ ป๊าป๊ารีบรีบทำกับข้าวกินแล้วตอนนี้
โอ้ย
ป๊าป๊าตอนนี้รีบทำกับข้าวกินไม่สนลูกใครแล้ว
แค่ว่าเขากินที่ไหนในห้องครัวเหรอคะ ลี่ลงไปทำไม
โอเครีบกินข้าวเลย
มาแล้วมาแล้ว in the kitchen เขาบอกเขาเขาบอกให้ไป kitchen เขาบอกให้ไป kitchen
ป๊าป๊าอย่า อย่า
เขาบอกให้ไป kitchen
อย่า กินน้ำพี่หิวน้ำมากเลยอ่ะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็น quest ครับมันเป็น
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
quest ให้ลงไป kitchen
ป๊าป๊ารีบดู kitchen ตั้งนานลูกป๊าป๊ารีบทำอาหารเนี่ย ป๊าป๊าลงมา kitchen ได้เลย รีบอยู่ข้างล่าง
ว่าบ้าง
ป๊าป๊า ไป kitchen รีบเปิดไฟอยู่
Turn off the light
ตุ๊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 
kitchen อยู่ไหน kitchen อยู่นี่หรอไม่ใช่ kitchen อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เหรอ kitchen
เออ
นี่อะไรลี่เหรอเนี่ย
รีบทำอาหารอยู่
ไหนปากิน
ป๊ากินได้เลยรีบทำเตรียมรอไว้แล้ว
ปากินแล้วอ๋อปากินแล้วอ้าว
ป๊าป๊ารีบทำป๊าป๊าช่วยกันทำอาหารเลยมาแล้วก็ทำอาหารด้วยกันเลย
ปากินอะไรเนี่ย ปากินไปแล้วค่ะ
ป๊าป๊าช่วยทำอาหารด้วยกันเลยรับผิดชอบรีบอุตส่าห์ทำตั้งนาน
ตามอะไร
ทำอาหารไปหยิบสปาเกตตี้ในตู้เย็นก่อน
อ๋อต้องกดตรง เดี๋ยวเราจุดเขาบอกให้ noodle noodle ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไปหยิบไปหยิบอีเส้นมาม่านี่ก่อน
เดี๋ยวเรากำลังทำแล้วกำลังทำแล้ว
ไปหยิบเส้นมาม่ามาก่อนรอบไปป๊าป๊ารีบโปร
ต้องไปหยิบเส้นมา
ป๊าป๊าโปรรอบสองป๊าป๊าเรียกหาขึ้นมากินนอนด้วย
โปรทำอะไร ไหนปลากินบ้าง
ป๊าป๊า
เอาขาเย็นปะเนี่ย เอาปลายังไม่ครบเลยลี่
ป๊าป๊า โดนเตะ
โดนเตะเหมือนกันค่ะ รีโปหรือเปล่าเนี่ยโอเค
อ๋อรีโปรเอง
เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูหนูโปร